ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ โดยที่เราจะเริ่มต้นด้วยการเปรียบเทียบด้วยภาพก่อนนะคะสำหรับการเปรียบเทียบด้วยภาพนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ในสมัยโบราณนะคะ ในเวลาที่ มนุษย์นะคะออกไปนะคะโลกภายนอกนะคะค้นพบอะไรมาเขาก็จะมาบันทึกไว้ที่ผนังถ้ำนะคะเป็นรูปภาพดังนั้น สิ่งที่เขาพบมานะคะในแต่ละวันเขาก็สามารถนำมาเปรียบเทียบกันด้วยภาพได้เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเราจะทำการ บันทึกนะคะจำนวนสิบสี่นะคะอ่าก็เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยเราไปเจอแครอทสิบสี่ผลนะคะกับเราไปเจอกระต่ายสิบสองตัวนะคะเราจะทำการเปรียบเทียบกันระหว่างแครอทกับกระต่ายนะคะเราจะทำได้อย่างไรนะคะวิธีการสำหรับเปรียบเทียบนะคะโดยวิธีนี้เราก็จะใช้วิธีการจับคู่นะคะจับคู่ระหว่างแครอทกับกระต่ายนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าสิ่งใดเหลือนะคะแสดงว่าสิ่งนั้นมีค่ามากนะคะอ่าเท่าที่เราเห็นณขณะนี้นะคะจะพบว่าเมื่อจับคู่แล้วกระต่ายหมดไปนะคะจะเหลือเฉพาะแครอทแสดงว่าแครอทมีค่ามากนะคะส่วนกระต่ายมีค่าน้อยซึ่งเราสามารถบอกได้ว่า สิบสี่นะคะมากกว่าสิบสองหรือในทางกลับกันนะคะเราสามารถบอกได้ว่าสิบสองน้อยกว่าสิบสี่นั่นเองนะคะอนอกจากการเปรียบเทียบด้วยภาพแล้วนะคะเรายังสามารถเปรียบเทียบโดยใช้เส้นจำนวนด้วยก็ได้อย่างเช่นนะคะถ้าเราจะทำการเปรียบเทียบระหว่างสิบสามกับสิบแปดนะคะเด็กๆต้องอย่าลืมนะคะในการเปรียบเทียบด้วยเส้นจำนวนจุดเริ่มต้นนะคะในการใช้เส้นจำนวนก็คือศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นจากศูนย์นะคะเราจะต้องเดินทางไปหาสิบสามแล้วก็จากศูนย์เราจะเดินทางไปหาสิบแปดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะทางระหว่างจากศูนย์ไปสิบสามกับศูนย์ไปสิบแปดใครใช้ระยะทางไกลกว่ากันแล้วถ้าเกิดว่าพบว่าอันไหนใกล้กว่านั้นแปลว่าจำนวนนั้นมีค่ามากกว่านั่นเองนะคะอ่าจำนวนแรกนะคะจากศูนย์ไปสิบสามและจำนวนที่สองจากศูนย์ไปสิบแปดพบว่าจากศูนย์ไปสิบสามเกิดขึ้นใกล้กว่าจากศูนย์ไปสิบแปดดังนั้นเราจึงบอกว่า สิบสามมีค่าน้อยกว่าสิบแปดนะคะแล้วก็ถ้ากลับกันก็จะได้เป็นสิบสามมากกว่าสิบแปดนั่นเองนะคะทั้งสองข้อที่ผ่านมาเด็กๆจะเห็นว่าในวงกลมสีเหลืองอาจารย์มัทุรีแอบวงกลมเครื่องหมายนะคะมากกว่าน้อยกว่ามาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ายังไงเพราะว่าบางคนเนี่ยยังสับสนอยู่เลยนะคะ สำหรับเครื่องหมายมากกว่านะคะเขาจะอ้าปากนะคะหันอ้าปากไปทางด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็หันก้นแหลมๆไปทางด้านขวามือนะคะอยากให้เด็กๆนะคะนึกถึงจระเข้นะคะเจ้าจระเข้เนี่ยเขาจะหิวมากเลยนะแล้วเขาก็จะกินอะไรที่เยอะๆดังนั้นนะคะอ่าถ้าจระเข้อ้าปากไปทางไหนก็แสดงว่าทางนั้นมีค่ามากนั่นเองนะคะส่วนเครื่องหมายน้อยกว่านะคะจะหันด้านที่เป็นก้นแหลมนะคะไปทางด้านซ้ายมือแทนนะคะจะเห็นว่ากลับกันนะคะกลับด้านกันก็คือจระเข้อีกนั่นแหละค่ะเห็นไหมเขาก็จะหันก้นแหลมๆเนี่ยมาก่อนนะคะแล้วก็จะอ้าปากไปทางด้านขวามือแทนนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของการใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะเดี๋ยวจะพาเด็กๆนะคะไปเล่นเกมกันนะคะเกมนี้นะคะเด็กๆต้องดูให้ดีว่าเด็กๆตอบได้ไหมว่าจำนวนที่เห็นนี้มากกว่าหรือน้อยกว่านะคะแต่ละข้อจะมีเวลาสิบวินาทีนะคะอ่าข้อแรกนะคะสิบเอ็ดกับสิบห้านะคะถ้าเป็นเด็กๆจะเลือกคำตอบใดนะคะถ้าเลือก A ก็คือสิบเอ็ดมากกว่าสิบห้าแต่ถ้าเลือก B นั่นคือสิบเอ็ดน้อยกว่าสิบห้านะคะสิบวินาทีนะคะ ได้ไหมคะอ่าตอนนี้หลายคนได้คำตอบแล้วนะคะ หมดเวลานะคะคำตอบก็คือน้อยกว่านั่นหมายความว่าสิบเอ็ดน้อยกว่าสิบห้านะคะเด็กๆดูนะเครื่องหมายนะคะก็จะอ้าปากไปทางสิบห้าด้วยเช่นกันนะคะข้อที่สองค่ะเปรียบเทียบระหว่างสิบเจ็ดกับสิบสองค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะคำตอบก็คือข้อ A นะคะสิบเจ็ดมากกว่าสิบสองค่ะข้อที่สามนะคะเปรียบเทียบระหว่างสิบแปดและสิบเก้าค่ะสิบวินาทีค่ะ อ่าและสำหรับข้อนี้ได้คำตอบเป็น น้อยกว่านะคะก็จะเป็นสิบแปดน้อยกว่าสิบเก้าค่ะข้อต่อไปค่ะสิบสี่กับสิบสองนะคะสิบสี่กับสิบสอง สิบวินาทีค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ ได้คำตอบเป็นอะไรเอ่ย อ่าต้องได้เป็นสิบสี่มากกว่าสิบสองนะคะและอีกหนึ่งข้อค่ะ ระหว่างสิบสามกับสิบหกค่ะสิบวินาทีเริ่มจับเวลาค่ะ สำหรับข้อนี้เด็กๆตอบว่า น้อยกว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็จะได้เป็น สิบสาม น้อยกว่า สิบหก นั่นเองนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆลองหาแบบฝึกหัดนะคะที่เกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะแล้วลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในการเรียนรู้นะคะสู้ๆค่ะ